สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่วยดูฟาร์มรักพาทุกท่านมาเยี่ยมชม ไม้ประดู่ ไม้มะค่าโมงและก็ ไม้พะยูง ซึ่ง ไม้ทั้ง3ชนิด นี้ สถานที่แห่งนี้มีการปลูก มากกว่า40กว่าปีแล้ว ซึ่งก็อยู่ในหน่วยงานของราชการ ที่ในสมภพเองได้ทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็พยายามที่จะสังเกต ดูในส่วนของลักษณะของต้นไม้ ว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไร ระหว่าง ไม้ทั้ง3ชนิดรวมถึง ไม้ยางนาถ้าสังเกตดูไม้ยางนานี่หลายๆคนจากการที่ไปเก็บข้อมูลจะพบว่า ส่วนมาก ไม่จำเป็นต้องสางกิ่งก็ได้ลักษณะของ ไม้ยางนาก็จะมีลักษณะที่ลำต้นตรง ซึ่งเมื่อมีอายุมากขึ้นมีการเจริญเติบโตมากขึ้นก็จะสูงชะลูดไม่มีปัญหาเรื่องของกิ่งแขนงมากเท่าไหร่ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบ ในส่วนของไม้ทั้ง3ชนิด เราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน อันนี้ จะเป็นไม้ประดู่ ซึ่งไม้ประดู่เนี่ย ลำต้นค่อนข้างที่จะตรง ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีการสางกิ่งตั้งแต่ต้น แต่ว่าลักษณะของ ลำต้นของไม้ประดู่เนี่ยก็จะมีลำต้นที่ ค่อนข้างที่จะตรง อยู่แล้วโดยธรรมชาติ อาจจะมี ลำต้นที่ไม่ค่อยตรงบ้างแต่ว่าโดยภาพรวมถึงแม้ว่าจะไม่มีการสางกิ่ง แต่ว่าลักษณะของลำต้นของ ไม้ประดู่เนี่ยก็ถือว่า อยู่ใน เกณฑ์ที่ มีลำต้นค่อนข้างสวยงาม แต่ว่าถ้ามาดูจากลักษณะของ ไม้มะค่าโมงเนี่ยทุกท่านจะสังเกตเห็นถึงความแตกต่างและความโดดเด่นของ ไม้มะค่าโมงก็คือลำต้นก็จะมีโดยเฉพาะเปลือกเนี่ยจะมีลักษณะสีขาว ซึ่งถ้าเกิดว่ามี อายุมาก คือปลูก หลายปีแล้วเจริญเติบโตมาหลายปีแล้วลำต้นก็จะ มี เปลือกที่สังเกตเห็นได้ชัดว่าเปลือกก็จะเริ่ม แก่ แต่ว่า โดยภาพรวมเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ เป็นสีขาว และที่สำคัญที่สุดลักษณะเด่นของไม้มะค่าโมงก็คือจะมีกิ่งก้านสาขาเป็นจำนวนมากนี่ สังเกตดูจากต้นนี้เนี่ยจะพบว่า มีอยู่3กิ่งแขนงหลักนี่ เห็นได้ชัดเลยก็จะมี กิ่งก้านสาขาแตกย่อยออกไปอีกเยอะจำนวนมาก เดี๋ยวเรามาดู อีก ตรงนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นไม้พยุง ไม้พยุงเนี่ย ลักษณะของไม้พยุงเนี่ย ต้นนี้นี่คาดว่า น่าจะอายุ ราวๆ 40-50 ปีได้หรืออาจจะมากกว่านั้นเพราะว่าดูลักษณะของลำต้นแล้วเนี่ย เห็นถึงความแข็งแรง เห็นถึงความ มั่นคงแล้วก็ลำต้นนี่ค่อนข้างที่จะแกร่งอย่างเห็นได้ชัด ซึ่ง ตรงนี้นี่ก็จะพบว่าไม้พยุงเนี่ยก็มีลำต้นที่สูง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยนี่ก็คือกิ่งแขนง ไม้พยุงต้นนี้นี่มีกิ่งแขนงใหญ่ก็คือแยกออกไปเป็น2กิ่งแขนง นี่ก็จะไป แยกออกไปเป็นทาง ซ้ายมือแล้วก็ทางขวามือ นี่คือไม้พยุง เรามาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ประดู่ ไม้ประดู่ต้นนี้นี่ มีสองกิ่งแขนงเหมือนกัน นี่แต่ว่าสองกิ่งแขนงเนี้ยจะมีลักษณะลำต้นที่ตรงมาก สามารถเอาไปใช้งานถ้าถือว่า จะเอาไปทำเสานี่ก็ทำได้สบายนี่ก็เป็นสองกิ่งแขนงในต้นเดียวกัน อันนี้ก็จะมี ในส่วนของ ไม้พยุงอีกต้นหนึ่ง นี่ก็จะมีอยู่สองกิ่งแขนง แต่ว่าต้นนี้นี่จะสังเกตเห็นได้ชัดว่า ค่อนข้างที่จะตรงแต่ว่าตรงปลายยอดเนี่ยก็จะมี เหมือนกิ่งจะโค้งงอนี่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ย เราจะเห็น ว่าไม้ประดู่เนี่ยลำต้นตรง นี่ก็ราวๆประมาณ4 เมตรได้ถึงจะมีกิ่งแขนงออกไป แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่า ลำต้นค่อนข้างที่จะตรงมากนี่หนึ่งคนโอบ แต่ว่าตรงนี้นี่สิ่งหนึ่งที่เราเห็น3ต้นเลยนี่3ต้นนี้สิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือว่า2ต้น ที่อยู่ทางด้านหน้า จะมีลำต้นที่ มีเปลือกสีขาว ส่วนต้นถัดไป ที่อยู่ตรง ถัดจาก2ต้นนี้ก็จะมีเปลือกสีดำก็แสดงว่า อายุของไม้มะค่าโมงนั้น3ต้นนี้มีลักษณะ การเจริญเติบโตระยะเวลาที่แตกต่างกัน สิ่งที่เหมือนกันสำหรับไม้มะค่าโมงทั้ง3ต้นนี้จะเห็นว่ากิ่งก้านสาขา ออกเยอะมาก ซึ่งถ้าดูเรื่องของศิลปะ พูดถึงเรื่องของ ลักษณะของต้นไม้ ก็มีความสวยงามตามธรรมชาติของลักษณะของต้นไม้ แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่เราอยากจะเอาไม้ไปใช้ เช่น ทำเสาหรือไม่ก็แปรรูปเป็นแผ่นกระดานนี่ก็อาจจะยากนิดหนึ่ง เพราะว่ากิ่งก้านสาขานี่ค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะมาก เดี๋ยวเราเดินมาดูฝั่งนี้ ซึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้พยุง นี่ไม้พยุง มีไม้พยุงและไม้ประดู่เนี่ยไม้พยุงก็จะ ต้นนี้ต้นเล็กนิดนึง แต่ว่า ตรงเนี้ยก็จะเป็นไม้ประดู่ ไม้ประดู่ ซึ่งไม้ประดู่เนี่ย ก็ดูโดยภาพรวมแล้วก็ค่อนข้างที่จะตรง นี่เป็นไม้ประดู่ลักษณะของเปลือกนี่จะเห็นชัดเจนว่าดำ ค่อนข้างที่จะ เติบโต มีความแข็งแรงมาก เอาถัดมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้มะค่าโมง ซึ่งเปลือกก็จะเป็นเปลือกสีขาวนี่ มีกิ่งก้านสาขา แตกแขนงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนต้นนี้ โอ้อันนี้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นกฐินณรงค์ ซึ่ง ดูจากเปลือกแล้วนี่ ค่อนข้างที่จะ แก่แล้วก็ เปลือกหนา ก็แสดงว่าอายุนี่ น่าจะยืนยาวมากหลายสิบปี แต่โดยภาพรวมแล้ว ก็ต้นไม้ ในพื้นที่บริเวณแห่งนี้ก็จะมีการ ปลูกโดยที่ไม่ได้วาง เป็นแถวหรือเป็นแนว ไม่ได้ ตั้งแถว ให้เป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ว่า ก็ อาจจะสันนิษฐานได้ว่าหนึ่งก็คืออาจจะเป็นไม้ตามธรรมชาติที่เกิดเอง สองก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพื้นที่บริเวณแห่งนี้ก็จะมีการปลูกต้นไม้สลับปะปนกันไป ซึ่งก็ต้นไม้ ในพื้นที่บริเวณแห่งนี้นี่ก็หลายสิบปีแล้วนะครับ ก็ ดูลักษณะจาก ลำต้นดูลักษณะจากเปลือกก็จะเห็นได้ชัดว่ามีอายุมากมาย วันนี้ที่พาทุกท่านมาเยี่ยมชม ต้นไม้3ชนิดซึ่งมีการปลูกปะปน หรือเกิดเจริญเติบโต ในพื้นที่เดียวกัน3ชนิดก็คือนี่ไม้มะค่าโมง กับไม้ประดู่และก็ไม้พะยูง สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่า ไม้3ชนิด ที่อยู่พื้นที่บริเวณแห่งนี้เนี่ยไม่มีการ ตัดสางกิ่งหรือตกแต่งกิ่ง ก็คือปล่อยให้เจริญเติบโตตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปล่อยให้เจริญเติบโตตามธรรมชาติสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่าไม้ประดู่ มีลักษณะลำต้นค่อนข้างที่จะตรง มีลักษณะ การเจริญเติบโต ก็ โดยภาพรวมถือว่าตรง ถึงแม้ว่าจะไม่มีการสางกิ่งหรือว่าจะมีกิ่งแตกแขนงขึ้นมาบ้าง แต่โดยภาพรวมก็ถือว่ามีความตรงโดยตามธรรมชาติของไม้ประดู่ ส่วนไม้รองลงมาก็จะเป็นไม้มะค่าโมง ไม้มะค่าโมงเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยโดยตามธรรมชาติของไม้มะค่าโมงจะเป็นต้นไม้ที่มีกิ่งก้านสาขาเป็นจำนวนมาก โดยปกติแล้วเมื่อปลูกเนี่ยตามธรรมชาติของไม้มะค่าโมงจะเห็นหรือพบ ได้ยากว่าจะมีลำต้นตรงและไม่มีการแตกแขนง เพราะนั้นวิธีการที่จะ อยากจะได้ไม้มะค่าโมงซึ่งถือว่าเป็นไม้ที่ราคาแพงเนื้อไม้ดีแล้วก็ ไม้ค่อนข้างที่จะทน การเจริญเติบโตบางที่ก็เจริญเติบโตช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนมากแล้วไม้มะค่าโมงถ้าต้องการที่จะให้ลำต้นตรงไม่มีกิ่งแตกแขนง เราจะต้องปลูกทีๆสมมุติว่า ไม้เราปลูก5แถวอาจจะเอาไม้มะค่าโมงเนี่ย แทรกไปแถวที่2ที่3คือให้มันอยู่ขอบด้านใน แล้วก็มีไม้ลำต้นตรงเช่นไม้ยางนาไม้มะฮอกกานีหรือไม้ สักเนี่ยวางหรือปลูกไว้แถวขอบนอกเพื่อเป็นการบังคับให้ไม้ที่มีกิ่งก้านสาขาเป็นจำนวนมากเนี่ย ตรง และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีการสางกิ่ง คอยตัดแต่งกิ่ง เป็นพักๆเพื่อที่จะบังคับให้ไม้มีการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นี่เราจะพบว่าไม้มะค่าโมงเนี่ยดูมีกิ่งก้านสาขาเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ลำต้นจะบอกว่าตรงไหม ก็ ก็สามารถเอาไปทำเสาได้ แต่ว่าก็จะเป็นกิ่งแขนง แต่ถ้าเป็นต้นหลักๆเนี่ยความสูงก็จะอยู่ราวๆประมาณเมตรหนึ่ง ซึ่งเนื้อไม้ที่เราอยากจะแปรรูปเป็นทำเป็นแผ่นกระดานยาวๆ ก็อาจจะทำยาก ไม้พยุงก็เช่นเดียวกัน นี่ไม้พยุงเนี่ยตะกี้พาทุกท่านมาชมแล้ว ไม้พยุงก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ก็ลำต้นไม่ตรงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะต้องสางกิ่งแล้วก็ปลูกอยู่ขอบด้านใน หลายคนนี่เจอปัญหาเวลาเอาไม้พยุงไปปลูกตามแนวขอบรั้ว เพราะว่าไม้พยุงเนี่ยถ้าเกิดว่ารากโผล่ตรงไหนเนี่ยก็จะมีการเจริญเติบโตอยู่ตรงนั้นนะก็ใช้ระบบราก คือระบบรากของไม้พยุงก็จะหากินไกลเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเกิดว่ารากไปขยายอยู่ตรงไหนเนี่ยไม้ก็จะเจริญเติบโตงอกขึ้นมา ซึ่งใครที่ปลูกตามขอบรั้วก็อาจจะมีปัญหาเช่นเดียวกัน อันนี้ในเรื่องของลักษณะลำต้น เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าไม้ประดู่ถึงแม้ว่าไม่มีการสางกิ่ง ลำต้นก็ยังคงตรงนี่สวยงาม แต่ว่าไม้พยุงไม้มะค่าโมงเนี่ยดูจากที่มีลำต้นและมีการเจริญเติบโตเนี่ยจะพบว่ามีกิ่งก้านแตกแขนงเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนถ้าอยากจะได้แผ่นกระดานยาวๆ หรืออยากจะได้ไม้ตรงๆเนี่ยถ้าไม่มีการสางกิ่งก็จะมีลักษณะประมาณนี้นี่กิ่งก้านสาขาเป็นจำนวนมาก ลักษณะของการเจริญเติบโตในส่วนของไม้ทั้ง3ชนิดที่นี่ จะพบว่าบางต้นก็โต บางต้นก็อาจจะไม่โตเทียบเท่ากับไม้ชนิดอื่น เช่นไม้พยุงเนี่ยดูเหมือนว่าต้นจะเล็ก ถ้าดูจากจำนวนราวๆ10กว่าต้นเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 6-7 ต้นที่ไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนี่ยลำต้นยังลีบอยู่ ก็แสดงว่าถ้าปลูกรวมกันเนี่ยก็จะสู้การเจริญเติบโตของไม้อีก2ชนิดไม่ได้ และที่สำคัญเนี่ยเราจะพบว่าไม้ที่เจริญเติบโตแถวนี้จะมีลักษณะเอียง ลำต้นจะไม่ตรงทั้งหมด ซึ่ง ก็มีความเป็นไปได้ว่า ไม้ เหล่านี้เนี่ยจะ เอียง เพื่อที่จะต่อสู้ ให้ได้รับแสงนี่เพราะว่า แสงก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะ นำไปเป็นการบำรุง เป็นการปรุง อาหารของต้นไม้ ครับก็วันนี้ก็ได้นำ สิ่งที่เราสังเกตเห็น สิ่งที่เราเก็บข้อมูลแล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่าน หลายคน ก็อาจจะมีความคิดว่าก็ปลูกต้นไม้แล้วอาจจะไม่ต้องสางกิ่งก็ได้ปล่อยให้เขามีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆตามธรรมชาติของเขาข้อดีที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือว่าถ้าปลูกแบบนี้ไม่มีการสางกิ่งเนี่ยต้นไม้ ก็จะมี ความคงทน มี การเจริญเติบโตโดยตามธรรมชาติไม่มีการบังคับ ก็ลักษณะจุดเด่นของเขาก็คือเขาจะมีความคงทนของเขา แต่ว่าข้อเสียที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือกิ่งก้านสาขาก็จะเยอะ นะเพราะฉะนั้น ใครที่มีความคิดว่าอ้าวอยากปลูกขอให้ต้นไม้ได้เจริญเติบโตไม่ต้องสางกิ่งก็สามารถทำได้แต่สำหรับใครที่ คิดว่า เราอยากจะสางกิ่ง เพื่อที่จะบังคับต้นไม้ ให้มีการเจริญเติบโตเราก็สามารถทำได้ เพราะว่าต้นไม้เวลาที่มีการเจริญเติบโต เป็นระยะยาวนานก็จะมีกิ่งก้านสาขาเราก็สามารถที่จะตัดสางกิ่ง เหล่านี้เป็นการบังคับให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตลำต้นที่ตรง และกิ่งก้านสาขาที่เราสางออกมานั้นก็อาจจะ นำไปใช้ประโยชน์เช่นเผาถ่าน หรือเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นๆอีกมากมาย ซึ่ง วันนี้ก็เป็นเพียงแค่การนำข้อมูล มาแลกเปลี่ยนกับทุกท่าน ก็ ถือว่าเป็นการเก็บข้อมูล ถือว่าเป็นการ รวบรวม สิ่งที่เรา สังเกตเห็นมาฝากและก็มาแลกเปลี่ยนกับทุกท่าน ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ก็เรียนเชิญทุกท่านแลกเปลี่ยนกัน ก็เราก็คงไม่ได้บอกว่าต้องสางกิ่ง ถึงจะดี หรือว่าไม่สางกิ่งถึงจะดี เพราะฉะนั้น โดยหลักจริงๆแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของพวกเรา คนที่ปลูกต้นไม้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ครับ ส่วนการจะตัดสางกิ่ง การจะปรับตกแต่งต้นไม้ หรือดูแลอย่างไรนั้นก็ทุกท่าน ก็สามารถที่จะหาข้อมูลมาประกอบแล้วก็ถามตัวเองว่า เราชอบอย่างไร ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ก็ ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กับช่อง Endoo Farm Rak ของเราได้ครับ เดี๋ยวเราจะนำข้อมูลต่างๆ ซึ่งในส่วนของเราก็จะ ไปสัมภาษณ์และก็นำข้อมูลจากสวนต่างๆ ซึ่งมีประสบการณ์การปลูกต้นไม้มาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ